บีมีน้ำพุด้วย สวยอ่ะ
มาชาอัลลอฮ์ แล้วก็อ่านบางเล่มเนี่ยมีอายุเป็นพันปี
อ่าน้ำผึ้งเดี๋ยวเอามาใกล้ๆลูกว่าน้ำผึ้งมันจะมา
แบบอย่างผู้ศรัทธา
โอเค ถึงแล้วทุกคน
เรามีพ่อมีแม่ที่ทำให้
มาก
ศึกษาความรู้
สนุกจังเลย
ในวันพิพากษา
ภารกิจพิชิตใจลูก สนับสนุนโดยมาลายันซินไบโอเอ็กซ์และ บี โอ จี ดี เอ็กซ์ เมื่อพูดถึงบทบาทพ่อหรือสามีเรามักจะคุ้นเคยกันดีกับภาพมนุษย์ทำงานแต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนผ่านเมื่อผู้หญิงต้องทำงานนอกบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวทำให้ผู้ชายต้องแสดงบทบาทการดูแลและพัฒนาลูกไปพร้อมๆกับคุณแม่ ห้าเหตุผลที่สามีควรเข้ามาช่วยภรรยาเลี้ยงลูก หนึ่ง ช่วยลดภาวะซึมเศร้าให้แม่หลังคลอดเพราะระดับฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงความเหนื่อยล้าที่ต้องให้นมและดูแลลูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจทำให้คุณแม่เกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดได้ สอง ช่วยให้นมแม่ไหลออกมาได้ดีหากพักผ่อนไม่เพียงพอประกอบกับภาวะเครียดด้วยแล้วอาจส่งผลต่อกลไกการไหลของนมแม่ได้ สาม เพิ่มความผูกพันพ่อลูกมีผลงานวิจัยชี้ชัดว่าคุณพ่อที่ได้อุ้มลูกตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่ลูกลืมตาดูโลกพร้อมทั้งกอดสัมผัสอย่างรักใคร่ทนุถนอมจะมีความผูกพันกับลูกมากกว่า สี่ หมดห่วงเรื่องพี่เลี้ยงใจร้ายเรามักจะพบเห็นข่าวพี่เลี้ยงทุบตีทำร้ายเด็กซึ่งถือเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจผู้เป็นพ่อแม่อย่างมากดังนั้นเพื่อลดปัญหาดังกล่าวคุณพ่อควรจัดสรรเวลาช่วยคุณแม่เลี้ยงลูกบ้างนะครับ ห้า เป็นต้นแบบที่ดีให้กับลูกเมื่อเด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ภาพของคุณพ่อที่ดำเนินชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุขเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมีการให้เกียรติและช่วยเหลือคุณแม่ในการทำงานบ้านก็จะติดตาติดใจ และในวันนี้ทางรายการก็ได้รับเกียรติจากครอบครัวตัวอย่างหนึ่งซึ่งคุณพ่อมีบทบาทในการเลี้ยงดูลูกอย่างเต็มที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นคุณพ่อฟูลไทม์เลยทีเดียว
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมชื่ออานัสอุสมานีนะครับตอนนี้มีลูกทั้งหมดสามคนเป็นผู้หญิงสองคนแล้วก็ผู้ชายหนึ่งคนครับผมจะมีเวลาอยู่กับลูกถ้าถ้าลูกคนเล็กก็คือจะอยู่ด้วยกันทั้งวันไปไหนไปทำงานก็เอาไปด้วยส่วนลูกคนโตก็อยู่ตอนเช้าแล้วก็หลังเลิกเรียนก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่ช่วงไปโรงเรียนครับหลักๆแล้วก็คือจะอยู่ด้วยกันตลอดยกเว้นช่วงไปโรงเรียนครับกิจกรรมที่ทำกับลูกตลอดนะครับก็คือหนึ่งเลยก็คือที่ทำบ่อยที่สุดก็คือการการอ่านหนังสือการนั่งอ่านหนังสือให้ลูกฟังจนเมื่อมีเวลาว่างเนี่ยลูกจะป๊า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 อ่านมามีมามีอ่านหนังสือให้หน่อยแล้วก็ สมมุติเวลาช่วงช่วงเวลาที่แบบเราอยากออกไป หาอะไรใหม่ๆนอกบ้านก็คืออาจจะแค่ใกล้ๆบ้านก็คืออาจจะไปไปตั้งแคมป์ไม่ใช่ไปตั้งแคมป์หรอกเอาเอาเก้าอี้ไปตั้งที่ทะเลไปตั้งโต๊ะไปนั่งอ่านหนังสือไปนั่งกินอะไรริมทะเล ครับผม
เช้าวันหยุดที่ดูจะน่าเบื่อ เพราะคุณแม่ไม่อยู่บ้าน ทีมงานจึงมอบภารกิจสำคัญให้คุณพ่อดูแลบ้าน และรับมือกับลูกๆทั้งสามคน พร้อมจัดกิจกรรมสนุกๆที่แฝงสาระความรู้ กับภารกิจกางเต็นท์แคมปิ้งนอกบ้าน
พ่อเบื่อจังเลยวันนี้ป๊าป๊าไปหาอะไรกิจกรรมสนุกสนุกทำดีไหม
ลูกอยากทำอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
อืมแต่แปลว่า หรือว่าเราไปตั้งแคมป์กันนอกบ้านกัน
โอเค
โอเคไหม
เย้
ไป Let's go มาซิมไปตั้งแคมป์กันไหม ไป
ไปกัน
ไป ไป
ไปกัน
ปิดตานะปิดตานะป๊าป๊าจะพาไปตั้งแคมป์นอกบ้านนะปิดตานะปิดตานะ โอเคถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว
อ้าว อ้าวนายบอกว่านอกก็คิดว่าจะพาไปอะไรน้ำตกซะอีก
นี่ไงนอกบ้านแล้วลูกเห็นไหมนอกบ้าน
ก็ได้
ก็ได้โอเค
โอเค โอเคปี๊บปี๊บ
ตั้งไหน
ตรงนี้ตรงนี้แหละ
โอเคเก้าอี้ครบยัง เก้าอี้ไหนไปเอาเก้าอี้มาเปิด เปิดเก้าอี้ของตัวเองเลยนะ โอ้ยเก่งมาก มาชาอัลลอฮ์แข็งแรงจังเลย อึ๊บ
อ๋อครบหรือยังอ่ะ
โอเคครบแล้วครับ
เราคือเยาวชนคือคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักศาสนา
ช่วง ลุกมานสอนลูก
สอนลูกอย่างไรดี ก็สอนลูกแบบลุกมานอัลฮะกีมสิครับ คำถามเหล่านี้ น่าจะมีผู้ปกครองหลายท่าน ที่กำลังหาวิธีการที่จะสอนลูกที่จะพ้องอย่างยิ่งในสังคมปัจจุบัน สอนลูกแบบลุกมานอัลฮะกีมลุกมานคือใคร ลุกมานเป็นบุคคลที่ปรากฏชื่อในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวถึงวิธีการรูปแบบ การสอนที่แฝงไปด้วยฮิกมะห์และวิทยาปัญญาถึงแม้ว่าเวลาผ่านไปหลายพันปีจากยุคสมัยของลุกมานอัลฮะกีม จนถึงปัจจุบันคำสอนคำตักเตือนการกล่าวการอบรมของลุกมานอัลฮะกีมที่มีผลต่อลูกมีผลต่อลูกชายนั้นเป็นสิ่งที่สังคมเป็นสิ่งที่เราต้องนำมาศึกษาเป็นบทเรียนเป็นวิธีการวันนี้ จะนำมาซึ่งบทเรียนที่เราจะนำมาใช้กับลูกหลานของเรา การสอนให้ลูกเรา มีความปราณีตมีความรอบคอบมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองมนุษย์นี่ นะครับการกระทำทุกอย่างของเราถึงแม้จะเป็นการกระทำความดีเพียงเล็กน้อยก็ดีหรือการกระทำความชั่วร้ายสิ่งเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรอบรู้ เมื่อเรารู้ว่าทุกการกระทำนั้นพระองค์ทรงรอบรู้ ถึงแม้ว่าเราจะทำความดี แต่เราไม่ได้รับการชมเชย แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรอบรู้ ถึงแม้ว่าเรากระทำความชั่วหรือการกระทำไม่ดีทำในที่ที่ไม่มีใครเห็นแต่สิ่งเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรอบรู้ เพราะฉะนั้นการสอนให้ลูกมีความตระหนักมีความซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเองแน่นอน ลูกๆเหล่านี้ก็จะมีความซื่อสัตย์ต่อบุคคลอื่นสิ่งที่สำคัญก็คือการที่เขาได้มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกการกระทำได้ถูกบันทึกนะครับได้ถูกล่วงรู้จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อยากให้เราได้ใช้บทเรียนเหล่านี้ในการสอนนะครับในการปลูกฝัง ลูกๆของเราให้พวกเขาเหล่านั้นเติบโตขึ้นมาในสภาพที่เขามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
แค่คนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรัก
ดีจังลูกไม่เป็นไรแม่เอ่ยโล่งใจอัลฮัมดุลิลละห์พ่อแม่คอยอยู่เคียงข้าง ทุ่มเททุกอย่างเลี้ยงดูเรามา ยามเศร้าแม่เข้ามากอดพ่ออุ้มตลอดจนปลอดน้ำตา ยามป่วยแม่อุ่นของอ่อนพ่อก็อดนอนเช็ดตัวป้อนยา ลูก ป๊าป๊าอยากฝากอะไรลูกหน่อยนะ ลูกทุกๆคนเลยนะ ป๊าป๊าอยากให้ลูกทำความดี ทำความดีตลอดไปไม่ว่าลูกจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าลูกจะอยู่ในเต็นท์หรือลูกจะอยู่ที่โรงเรียน หรือว่าลูกจะอยู่บนที่นอน ไม่ว่าป๊าป๊าจะเห็นหรือไม่เห็นแต่อย่าลืมว่าอัลลอฮ์อยู่กับเราอัลลอฮ์ทรงเห็นเราตลอด นะ อยากให้ลูกทำความดีไม่ว่าจะอยู่ที่ ที่คนเห็นหรือคนไม่เห็น แต่อย่าลืมว่าอัลลอฮ์เห็นเราโอเคไหม โอเคไหมคะ
ขอขอบคุณของฮะดียะห์จากผู้สนับสนุนใจดี มาลายัน ซินไบโอเอ็กซ์ และ ไบโอ จี ดี เอ็กซ์ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และดูแลสุขภาพแก่ครอบครัวคนเก่งนะครับ
จะเป็นแบบอย่างผู้ศรัทธาผู้ศรัทธา
ภารกิจวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่การกางเต็นท์สนุกๆ แต่คือการสร้างเกราะบางๆ ให้หัวใจของลูกๆระลึกถึงอัลลอฮ์ได้ทุกที่ ทุกเวลา แล้วพบกันใหม่ในภารกิจพิชิตใจลูกตอนต่อไปนะครับ
เราคือเยาวชนคือคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักศาสนา